สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Yoko Journal วันนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปดู BTS นะคะ Break the Scene ใช่ไหม
Break the silence
ทุกคนเรากำลังจะจำผิดตอนนี้สมองไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อนว่าเราต้องเช็คอินกันด้วย ใช่ เราเจอกันข้างบนค่ะ ทุกคนเรากำลังจะไปแลกบัตรนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ข้างหน้าโรงหนังแล้วทุกคนชุบัตร ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินลาวยวนนะคะทุกคน ไปกันเถอะ
โยกผิดทางลูก
สวัสดีค่ะจีนเป็นใครคะคนนี้
ใช่ใช่ใช่คือเป็นคนเดียวกับหยก
ใช่คนเดียวกัน
มีแต่คน
มีแต่คนเมน
มีแต่คนเมนพี่แท
นี่เป็นใครคะ
นี่เป็นพี่ก้าค่ะทุกคน
เป็นใครคะ ไอ คนเราจะบอกว่า Break the Scene คือโปสการ์ดของแถมสวยมาก ดูดูดู นี่อันนี้จะเป็นบัตรนะคะไอ้ยา
ทุกคนไม่มาดูไม่ได้แล้วนะ
ไม่มาดูไม่ได้แล้วนะ
เขาบอกว่ามันจะมีฉากแบบจองกุ๊กแบบถอดเสื้อแล้วก็ sit up ไม่ใช่ sit up แบบ push up คาดหวังมากเลยนะ
จงกุ๊กบอกไอ้นี่จงกุ๊ก Will you marry me? เออวะ มันจะลังเอโย
ลงคลิปอันไหนก่อน
เราเดี๋ยวโยจะลงคลิปอีกคลิปก่อน ใช่ แล้วคลิปนี้ก็จะตามมา
ตอนนี้ที่โรงเรียนเราเปิดรับสมัครนักเรียนอยู่นะคะใครสนใจข้อมูลก็ไปดูใน YouTube ของหยกได้หยกน่าจะลงคลิปไปแล้วเนาะ
ใช่ เดี๋ยวโยก็จะขึ้นไว้นะคะว่าเราจะวันจะรับสอบวันไหน
ปีหน้าจะได้เห็นในปีหน้า
ไม่จริง
ซึ่งถ้าเห็นในปีหน้าก็ยินดีกับน้องๆที่สอบติดด้วยนะคะ
เพราะว่าหยกมันชอบดองคลิปนะคะทุกคน ทุกคนอย่าพูดความจริง
จะถึงร้าน
เราอยู่แล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะกินอะไรทุกคนวันนี้ จะกินส้มตำนะคะ
โอ้โห
อร่อยไหมคะ
มากๆค่ะ
One, two, three, four.
유난히도 반짝였던 서울 처음 보는 또 다른.
ทุกคนที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปก็คือ Starbucks นะคะ ซีนจะไปซื้อคุกกี้นะทุกคน
ใช่
ใช่
คุกกี้สตาร์บัคอร่อยมากเลย
อร่อยมาก
ที่มันเป็นลูกเกดอะแต่ช็อกโกแลตซีนว่ามันหวานเกิน
หวานเกิน <laughs> ตอนนั้นโยแอบจิกด้วย
ตอนไหน
โยแอบจิกด้วยเหรอ แอบจิกในตู้เย็นอ่ะ
อ้าวแสดงว่าไอ้รู้ที่ออกไปของโยกเหรอ
คือ
โยก
ที่ถามนิวว่านิวมันหายไปไหนคือ
นิวเห็นมันมีเศษ นิวเห็นมันมีเศษอยู่ในถุงนิวก็เลยคิดว่ามันหักออกไป
หายไปไหนนิดนึง ซีนชอบกินอันนี้ ซีนตาเป็นมันเลยอ่ะ
อันนี้ก็อร่อย
คืออะไรอ่ะ
พุดดิ้ง
พุดดิ้งนม
แต่ว่ากินเยอะๆก็เลี่ยนนิดหน่อยที่มัทฉะรอยัลค่ะ
milk พุดดิ้ง
เดี๋ยวกำลังจะพานิวไป B2S ค่ะทุกคน เพราะว่า
ใช่แล้ว
แฟ้มใส่เอกสารของนิวมันขาดแล้วนิวก็เลยต้องซื้ออย่างเร่งด่วนนะ
มันขาด เพื่อนเราเจอเพื่อน อันนี้อยู่แถวโซฟาเราอยู่แถวซี หนูก็เลยคือแบบ ไปเจอกัน ทุกคนนิวได้แก้วมาแล้ว เราจะเล่าเหตุการณ์ของหยกนะคะ คือหยกอะ หยกขึ้นมาเป็นคนแรกแล้วก็มาแบบเอาตั๋วใช่ปะแล้วทีนี้พี่พนักงานก็บอกว่าน้องทาทาเหลือเยอะมาก แล้วพอหยกกลับมาอีกรอบก็คือ พี่เขาบอกว่าพี่ก็เพิ่งรู้ว่าอันนั้นน่ะเหลือแค่อันเดียว จุดไข่ปลากินอะ
พี่เขาใจร้ายมากเลยนะ
เราอดอะทุกคนอดเสียใจมาก แต่ก็ไม่เป็นไร
กลับไปที่หัว
ได้น้องชูกี้มาอันเดียวนะคะ แล้วก็
ตรงกูหัวฟูไม่ไหวแล้ว
กับถังป๊อปคอร์น
โอ้แก
นี่มึงกูบอกเลยว่าจำไม่รู้คืออะไรมาก
กระเป๋าเขา
คือนี่ยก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 
โยกขอกระเป๋าหน่อย เอ้าหยกอัดคลิปอยู่เหรอ
เฮ้ยระวังระวัง
ระวังระวังระวัง
ตัวนั่นแหละยกระวังซื้อแค่มันนี่ตอนแรกจะซื้อไอ้นั่นด้วยแต่ว่าแม่ไม่ให้
แล้วชี
ข้างล่าง
แกบัตรสวยมากอ่ะ
ใช่แต่งงข้างหลังอะเป็น SF ทำไมไม่ได้อยากได้
ทำไมไม่เป็นทำไมไม่เออใช่แหละทำไมไม่เป็นหน้าไม่เป็นหน้าแบบทันวะ
SF ไม่ได้อยากได้ SF เออเป็นหน้า member ก็ได้ไหมอะ
เออใช่มันมีคนคิดเหมือนกันเหรอ
ทำไมต้องเป็น SF ไม่เข้าใจ
สวยมาก
โอ้ยซีนเหมือนคู่ที่แบบ
อันนี้คือคนที่ปั่นงาน
เฮ้ยปั่นงานแมท
ได้ปั่นงานแมท เฮ้ยแกก็เรียนไทยทันนี่หว่า
ใช่จะทำไหนละ
เพราะมีนิว เออเหมือนกัน นิวภาคภูมิใจกับน้องชูกี้ที่เหมือนเห็ด
ไปครึ่งหนึ่ง นิวภูมิใจมาก แต่ว่านิวขอตินิดนึง ทุกคนฟันชุกกี้ไม่ได้ระยะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ เข้าใจไหมอ่ะคือมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้จริงๆนะ ดูฟันน้องสิฟันน้องเต็มปากเลย
น้องเป็นเห็บลืมดัดฟัน
น้องลืมดัดฟันด้วยนะ
น้องลืมดัดฟัน
ดูดูดูซีนเด็กตั้งใจเรียนที่สุดในนี้แล้ว
ตอกย้ำมากแบบหาทุกคนแต่เราสองคนกินเยอะสุดละพร้อมกัน
ทุกคนตอนนี้เหลืออีก 25 นาทีเท่านั้น เราจะได้เข้าไปแล้ว ใช่
มีบอมเยอะมาก
ใช่ มีคนเอามีบอมเยอะมาก ยังอวดน้องชูกี้ไม่เลิกนะคะ ที่น่ารักมาก
กินเยอะสุดแล้ว
เดี๋ยวพอเราเข้าไปดูทุกคน ตอนจบเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะไว้เจอกัน
ปัง
ที่เลย
ค่อยเอาเขาเก็บไว้กับแกก่อน
Where is he going?
I don't know. One of the first times
방탄의 뭔가 모습들과 행보들과 방향성이 궁금해지고 기대가 되는 한 해였으며 더욱더 팬들을 아낄 수 있고 그 마음을 보답해주고 싶은 마음이 자꾸자꾸 드는 한 해였다. <laughs> 너무 길었다.
이번 투어는 나에게 매번 기다려지는 매 끼니마다 잘 나오는 행복한 밥이었다.
저한테 날개를 달아준 느낌이에요. 저한테 Love Yourself 투어는 날개다.
열고 들어가면 이곳이 기다릴 거야. 믿어도 괜찮아. 널 위로해줄 magic show. 네 안에 있는 galaxy. So show me, I show you. So show me, I show you. So show me, I show you. Show you, show you.
ทุกคนดูหนังเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วทุกคน
ตื้นตันมากอะ
ตอนนี้3 ทุ่มแล้วทุกคน
3 ทุ่มทุกคนเอานาฬิกาให้ดู
เราจะต้อง
3 ทุ่มคือมันตื้นตันมากมึงมันแบบอ่ะทุกคนรีวิววันนี้
มันดีมากเลยนะทุกคน
มันดีมากคือมันแบบมันซึมอะ
สัมภาษณ์นิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะตรงไหน
ทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่หอแล้ว เย้ ก็คือเราไปดูมาเสร็จแล้วนะคะ เราจะเล่าก็คือหลังจากที่เราออกมาก็มีพี่พนักงานมาสัมภาษณ์ด้วย
ใช่แต่ว่าซีนกับหยก
หยกอยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ ซีนกับเฟนไม่อยู่
แล้วหยกก็พูดกับไอ แต่ตอนนี้ไอไม่ได้อยู่หอนะทุกคน แล้วนิวก็อยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่านิวไม่ได้ดูซีซั่นแรก ซีซั่นก่อนนี่คือนิวดูอันนี้เป็นอันแรก
เหมือนที่พนักงานจะถามเกี่ยวกับความประทับใจระหว่างซีซั่นแรกกับซีซั่นสองอะไรประมาณนั้นอะคือก็ต่างกันระดับหนึ่งเลยอะแต่ซับว่าใหญ่กว่าเดิมทุกคนซับใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ขึ้นมากใหญ่แบบเห็นชัดมากใช่
ใหญ่ถูกใจมาก
อันนี้คือเยี่ยมจริง แล้วแบบเราจะเล่าตั้งแต่แรกเลยได้ปะ
ไม่ได้คือการ spoil ทุกคนต้องไปดูคือมันดีมาก
ไม่ได้
เฮ้ยอาจจะได้ก็ได้ป่ะเพราะแบบกว่าหยกจะตัดเสร็จอะไร อาจจะขึ้นมาอันที่สี่
เราล้อในคลิปนี้เราล้อหยกเรื่องนี้มากี่นานแล้ว
เรา spoil นิดนึงก็ได้ทุกคนก็คือจงกุกแซม
จองกุ๊ก
คือมันจะมีช็อตหนึ่งที่อยู่
ข่าวมาก
มันจะมีช็อตหนึ่งที่เกาะไอเนี้ยเกาะโซฟาใช่ป่ะแล้วก็แบบ
อ๋อ
ทุกคนนี่ว่าเราพี่นำจุน เดี๋ยวแก้มใหญ่ เดี๋ยวก่อน
โรคจิตอ่ะ
ติด เราจะบอกว่า spoil นิดนิดอันนี้ไม่นิดแล้วอะ
เยอะ
เยอะแล้วก็คือเหมือนพี่แทอะก็แต่งเพลงใช่ไหมก็จะมีเพลง Winter Bear
ใช่พี่แท้น่ารักมาก
คือในนั้นมันจะมีแบบหลายเพลงมากทุกคนแล้วเพลงสุดท้ายอะอันนี้อยากพูดเฉยๆแหละมันเป็นเพลง
ใช่
Spring Day เว้ยคือเพลง Spring Day มันแบบออกนอกบ้างมากอะ
มันเก่าแล้ว
เออเหมือนแบบว่าอันนี้คือการ analyze มากๆเลยนะเว้ย
เราใช้การเรียนโพเอมมาให้มีประโยชน์มากขึ้น
แอนโนเทตป่ะ
ใช่
annotate
อันนั้นแหละก็เหมือนแบบอาจจะประมาณว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงยุคที่พวกเราแบบไม่ได้แบบติดต่อกันเออแบบ
ไม่ได้ติดต่อกัน
มันถึงว่าเรามีโทรศัพท์อะเอ้ยมีเบอร์เขาไม่ได้ติดต่อกัน
แยก เออแต่ไม่ได้ต่อเหมือนแบบว่า เหมือน Big Hit หรือ BTS อะตั้งใจที่จะแบบใส่เพลงนี้เข้าไปแบบช็อตสุดท้ายเพื่อที่จะให้เหมือนให้เราคิดถึงแกแบบเนื้อเพลงอะ
คือง่ายๆว่าช่วงนี้ถ้าไม่มีโควิดก็คงมีคอนบางทันแล้วแหละเนอะ
ใช่แบบ off the song
เขาก็เลยใส่เพลงนี้พามาเพื่อว่าแบบ
เออใส่เพลงนี้ แบบ โฮโกชิปตา
ตอนนั้น
แล้วแบบตอน Winter Bear ก็แทบจะร้องไห้ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ใช่
วินเทอร์แมนตอนที่แท
คือ
วิ่งเล่นคือน่ารักมากทุกคนคือเหมือนแบบเขามีความสุขอะเออ
น่ารักมาก ใช่แล้วพี่แทอ่ะพี่แทบอกว่าเออเดี๋ยวใช้ translate ช่วย
เออใช่ใช่ใช่พอแล้วเรา spoil เยอะไปมาก
ในการแต่งเพลงนี้
เฮ้ยแต่แบบคนที่ top form สุดคือพี่จี
พี่เจน
เออใช่ใช่พี่ตลกมาก
ตลกมาก
คือแบบคนขำลั่นโรงคือแบบไม่คิดว่าแบบโรง่จะแบบมาขนาด
ใช
ใช่ว่ามันฮ
นี้
คือต้องไปดูนะทุกคน
า
ทุกคนต้องไปดูกันเอง
ออกแล้วมันคงจบอะ
อย่า spoil ชูก้านิดนึงต้อง
โอ้ย
spoil ให้ครบทุกคน
พี่ก้าเหรอ
พี่ก้าคือแบบพี่ก้าคือเก่งมากในการแต่งเพลงอ่ะแบบ
ใช่เหมือนพี่แก
เข้าลึกซึ้งมากอ่ะคือแบบ เงียบเลยอ่ะ
เหมือนพี่แกอยากลองหลายๆแนว
เอออยากลองหลายๆแนวแล้วมันจะขึ้นแนวตลกมาให้ <laughs> มากแต่ว่าพี่โฮปเว้ยพี่โฮปคือแบบ
หล่อ
ใช่ไหมหล่อมากหล่อมากใคร
ผมหล่อมาก
หล่อ
บอกไม่หล่อตบเลยนะ
ใช่ไหมแบบหล่อมากเราจะบอกว่าตอนเข้าไปอ่ะจำช็อตจีมินได้จีมินพูดว่า
ไอฟุตบอลใช่ไหม
เออ
ใช่
จีมินพูด
แบบ
สนามฟุตบอลเป็นตัวแทนของความอิสระอะไรพวกนี้
ว่าจะไม่ เออ
อุ้ยนี่จำได้แม่นมาก
จะ เออใช่ไหมแล้วก็พูดว่า จะไม่ให้แฟนคลับเห็นตัวเองในฐานะ พักจีมิน
พักจีมิน
เออ
นั่นเออเนี่ยความหมายลึกซึ้งมากทุกคนต้องดูอ่ะคือเราจะไม่ spoil แล้วเออ
ทุกคนต้องไปตามดู
ต้องดู
เรายังไม่ได้
กันเอง
อ่ะ
พูดถึงป่าน้ำเลยทุกคน
ป่าน
ป๋านำ
ป่าน้ำพูดไป
ำ
อ้าวเหรอ
พูดไปแล้วแต่ว่าจะพูดอีกรอบนึงป่านำคือแบบพูดดีมากดีจนแบบ
อ๋อป่าน้ำเราพูดไปแล้ว ใช่ป่าน้ำคือดีมากเหมือนได้ข้อคิดอะไรกลับมาเยอะแต่ ที่ไหนได้เอาตรงๆซีนลืมอ่ะพอออกมาจาก
เออ ใช่พอออกมาจาก
เหมือนโดนล้าง
โรงหนังลืม
เหมือนโดนล้าง
สมองเลยทุก
แรงมาก
สมองอะทุก
คน
ความหล่อล้างสมอง
คน
แต่ว่ามันเป็น memory ที่ดีมากเลยนะ
ใช่คือเป็น memory ที่เราแบบ ออกมาจากโรงหนัง3 ทุ่มแล้วไม่มีอะไรเลยคือไม่มีคนเล่ยตอนนั้นทุกคนตอนที่ออกมา
ใช ใช่แต่ตอนที่เราเข้าไปดูคนแบบเต็มมากเลยอะ
ใช่แล้วทุกคนรู้ไหมพรุ่งนี้เราก็ต้องไปเรียน
เรานิวเข้าไปนิวเห็นน้องคนหนึ่งเข้ามากับคุณพ่อน่ารักมากเลย
จริงเหรอ
น้องจุงคุณพ่อเข้ามาดูคุณพ่อก็เข้ามาดูด้วย
อุ้ย อุ้ย เขินอะ
เราคิดดูคือลูกนั่งดูผู้ชายอะแล้วพ่อลูกก็กรี๊ดแล้วพ่อก็แบบ
เออ
คุณพ่อคุณต้องน่ารักขนาดไหนแกคือลูกดูผู้ชายผู้ชายวิดพื้นอยู่ นึกออกปะ ลอง
เออทุกคนคืออารมณ์คือมันสนุกมากเพราะฉะนั้น
ใช่มันดีจริง
ดีจริง
มันคุ้มค่ามากเลยนะทุกคน
มันบัตรมันเท่าไหร่วะ
ใช่ ถ้า
การ
ที่เราซื้อ
จ่ายเงินเพียงแค่ 500 บาทแลก
บัตร
แค่เหรอ
กับแบบ ไม่ฟังนิว
อ๋อ
แลกกับ memory ที่เราได้มาจากหนังที่เราดูคนที่เราชอบเพลงที่เราชอบฟัง
ใช่ทุกคน
เราได้โปสการ์ดเราได้ใบบัตรแข็งมันก็เตือนความจำความทรงจำเราเราเข้าไปดูเราได้อะไรกลับมา
เนอะอยู่ข้างป่าฉากไม่
เออ
ตบมือค่ะทุกคน
ออก
ดีมาก
นี่นิวพูดมีสาระครั้งแรกในคลิปนี้เลยนะ
แต่ว่า
แต่แบบขอขัดอะไรนิดนึงได้ปะคือ
อ่ะ
อีการ์ดแข็งอะคืออีหลังอะไม่อยากได้
ใช
SF อะเข้าใจ
่
ใช่ใช่การ
ปะ
เอาใครมีการดตอนนี้มาโชว์ไหม
แข่ง อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
นิวมี เดี๋ยวนิวหยิบให้
แต่ว่านะทุกคนรู้ไหม BTS อะถ้าใครได้เข้า MUIDS เราแนะนำให้เอา BTS ไปแต่งกลอนได้
ใช่ poem ทุกคนวิชา
ใช่
English คือแบบ
ยากมา
ยากมาก
ก
ทุกคน
เรา แล้วพี่นำจุนพูดดีมาก
บัตรนำให้ข้อคิดอะไรกับเราเยอะเลยนะคะ
ใช่ไหม
ใช
นี่คือบัตร่ที่เราได้มา
ทำไมมันต้องเขียนว่า SF ด้วยวะ
เนี่ย แล้วข้างหลังมันเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย มันเป็นสวยมากเป็นโฮโลแกรมแต่ข้างหลังอะทำไมไม่เป็นรูปบังทันคะ
ใช่ไหมมันน่าจะเป็นรูปบังทันหรือแบบ
อันนี้ถ้า SF มาเห็นครั้งหน้า
โชว์ไปแล้ว
และนี่คือโปสการ์ดในวันที่เราดูนะคะเราจะให้ดู1
ขอเป็นรูปบังทัน
2 3 3 วิ1 2 3ไปค่ะ
จบจบจบนะคะทุกคนก็เรามาปิดคลิปกัน จริงๆละ
เราควรปิดตั้งนานแล้วเว้ยแต่เราแบบพูดเยอะแยะไปหมด
โอเค นิว
นี่อยู่ตรงนี้แล้วนี่ขี้เกียจขึ้น
คือโอเค โอเค ทุกคนวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปค่ะ <laughs> อาจจะ ขอให้คลิปนี้ทุกคนสนุกไปกับพวกเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย